สวัสดีครับพบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง แปด เคล็ดมหามงคลทำตามนี้ชีวิตรุ่งโรจน์รวยตลอดกาลอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นนะฮะทุกท่านได้ดูคลิปนี้นะครับขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์กดหนึ่งแชร์ขอให้มีโชคใหญ่กดสองแชร์ขอให้รวยกดสามแชร์ขอให้มีโชคมีลาภเงินทองไม่ขาดมือเป็นเศรษฐีจับเงินแสนเงินล้านสาธุสาธุสาธุครับผมได้นำเคล็ดลับที่มอบไปท่านนะครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้ถูกตามหลักดวงชะตาถูกหลักตามตำราโบราณนะครับซึ่งต้องบอกตำรานี้เขาบอกว่าเป็นตำรามหาเศรษฐีที่ซินแสเทวดาจีนในยุคโบราณนั้นแนะนำให้ชายหนุ่มกระต๊อกกระต่อยคนหนึ่งเมื่อทำแล้วรวยพลิกฟ้าพลิกดินเป็นมหาเศรษฐีเป็นลักษณะนั้นนะครับต้องบอกเป็นแปดในเคล็ดวิชาสำคัญซึ่งผมได้ไปพบเจอมาเลยจะนำมาบอกต่อบอกเล่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตำรานี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตำรามหาเศรษฐีนะครับหรือในสมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคาถาเศรษฐีนะครับตำราโบราณเขาว่าอย่างนี้ฮะข้อที่หนึ่งนะครับเวลาจะใส่เสื้อใส่แขนขวาเข้าไปก่อนไม่ใช่เอาหัวเข้าก่อนนะครับต้องใส่แขนขวาเข้าก่อนหรือเวลาใส่รองเท้าครับให้ใส่ขาข้างขวาเข้าไปก่อนเวลาถอดครับให้ถอดแขนซ้ายออกก่อนนะครับหรือเวลาจะถอดรองเท้านั้นให้ถอดรองเท้าข้างซ้ายก่อนซึ่งต้องบอกนะฮะตำรานี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจคือไปสอดคล้องกับคัมภีร์ของศาสนาอิสลามแต่จริงๆอันนี้เป็นตำราจีนนะฮะข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้ปัสสาวะก่อนอุจจาระเสมอครับเพราะว่าเป็นการทำตามระบบของธรรมชาตินะครับคือถ่ายเบาก่อนค่อยถ่ายหนักนะครับถ้าเกิดคุณทำสลับกันคืออุจจาระก่อนปัสสาวะนะฮะจะเป็นการฝืนกฎธรรมชาติและมันจะดีได้อย่างไรนะครับตามตำนานนะเขาบอกว่าเคยมีหมอดูคนหนึ่งทำนายแล้วก็แก้ฮวงจุ้ยให้ชายคนหนึ่งนะฮะว่าคนนี้จะต้องรวยมหาศาลจะต้องเป็นมหาเศรษฐีแต่ปรากฏไม่รวยสักทีครับหมอดูคนนี้นะฮะจึงติดตามตรวจสอบทั้งฮวงจุ้ยทั้งดวงชะตาก็ไม่เจอสาเหตุนะครับจนฉุกคิดขึ้นได้นะครับว่ามีแต่ห้องน้ำห้องส้วมเท่านั้นที่ไม่เคยตามไปดูเลยครับพอสอบถามจึงทราบสาเหตุที่ทำให้ไม่รวยนะครับเนื่องจากชายคนนี้นะครับเป็นคนที่อุจจาระก่อนแล้วก็ปัสสาวะทีหลังนะครับหมอดูท่านนี้จึงได้แนะนำให้ถ่ายเบาก่อนแล้วค่อยถ่ายหนักทีหลังนะครับหลังจากชายผู้นี้เปลี่ยนพฤติกรรมการถ่ายก็รวยวันรวยคืนเลยครับจึงไม่น่าละเลยในข้อปฏิบัติตรงนี้บางครั้งเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับข้อที่สามครับให้ตรงต่อเวลาไม่ว่าจะกินหรือนอนสามารถขาดเกินได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงทำให้ระบบสมดุลของร่างกายดีและที่สำคัญครับมันเหมือนเป็นลักษณะการให้เคล็ดตัวเองว่าทุกอย่างทำและตรงต่อเวลางานก็ได้ตรงเงินก็ได้ตรงเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องกินหรือเรื่องนอนต้องอย่าคาดเคลื่อนเกินวันละครึ่งชั่วโมงต้องมีความสม่ำเสมอตรงต่อเวลาครับข้อที่สี่ฮะเจอเขาให้เร่งชมครับเพราะโดยธรรมชาติของคนเรานะครับไม่ชอบให้ผู้อื่นติเตียนนะครับการชมจะได้รับความเมตตาจากฝ่ายที่ถูกชมนะครับแต่ห้ามเสแสร้งแกล้งชมหรือชมแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนะต้องชมด้วยความจริงใจนะครับข้อที่ห้าครับเขาให้ต้องเร่งรับเพราะคนเรามักเปลี่ยนใจได้เสมอนะครับอย่าทำเป็นมารยาทดีมากนะฮะเดี๋ยวจะอดซะก่อนนะครับข้อที่หกครับ ระงับโทสะซึ่งเป็นสาเหตุของความพินาศข้อที่เจ็ดจะต้องอดทนและก็อย่าย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับเป็นลักษณะของความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับข้อที่สี่และข้อที่เจ็ดนะฮะก็คือเจอเขาให้เร่งชมเขาให้ต้องเร่งรับระงับโทสะอดทนอันนี้มันมีตำนานโบราณเขาเล่ากันว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งฮะยกลูกสาวให้หนุ่มชาวนาได้ครองรักกันเพียงคืนเดียวเศรษฐีคนนั้นเนี่ยขอให้หนุ่มชาวนาไปหาคาถาเศรษฐีมาให้ได้นะครับโดยมอบเงินให้จำนวนหนึ่งติดตัวไปเพื่อนำไปมอบให้ผู้ที่บอกคาถาเศรษฐีห้ามใช้เองหนุ่มชาวนาใช้เวลาดั้งด้นค้นหาอยู่ถึงสิบหกปีครับจนได้พบกับชายชราผู้หนึ่งซึ่งรู้จักคาถาเศรษฐีหนุ่มชาวนาจึงมอบเงินจำนวนนั้นให้ชายชราเพื่อแลกกับคาถาเศรษฐีครับระหว่างเดินทางกลับครับหนุ่มชาวนาได้เจอคาราวานขนสินค้ามาจำนวนห้าร้อยนายจึงอาศัยร่วมทางกลับบ้านด้วยนะครับระหว่างทางได้พบกับบ่อน้ำใสสะอาดฮะจึงพาลงไปอาบน้ำแล้วก็ดื่มกินกันนะครับโดยหารู้ไหมว่าบ่อนั้นนะครับเป็นบ่อน้ำของยักษ์ตนหนึ่งนะครับถ้ามีมนุษย์คนใดมาใช้บ่อน้ำนี้จะต้องกลายเป็นอาหารอันโอชะของยักษ์ทั้งหมดจึงถูกยักษ์จับขังไว้เพื่อจะนำมากินทีละคนฮะหนุ่มชาวนาเจอยักษ์เลือกกินเป็นคนแรกเลยหนุ่มชาวนาฮะจึงได้เปิดคาถาออกอ่านฮะข้อแรกบอกว่าเจอเขาให้เร่งชมนะครับหนุ่มชาวนาจึงออกปากชมเจ้ายักษ์ว่าแหมเจ้ายักษ์เอ้ยเจ้าน่ะช่างเป็นยักษ์ที่รูปงามเสียนี่กระไรเขี้ยวของท่านงามยิ่งกว่ายักษ์ใดๆในปัตตภีเจ้ายักษ์เมื่อได้ฟังดังนั้นนะฮะเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครชมมาก่อนเลยครับจึงเคลิบเคลิ้มใจแล้วก็ยอมปล่อยหนุ่มชาวนาไปนะครับเจ้าหนุ่มชาวนาเนี่ยและได้โอกาสปล่อยพรรคพวกตนทั้งหมดด้วยนะครับเจ้ายักษ์จึงยอมปล่อยทั้งหมดเลยนะฮะชาวนาได้เปิดดูข้อที่สองนะฮะเขียนว่าเขาให้ต้องเร่งรับนะครับจึงแจ้งให้กองคาราวานรีบออกจากถ้ำยักษ์ก่อนที่ยักษ์จะเปลี่ยนใจซึ่งภายหลังเจ้ายักษ์ก็คิดเสียดายครับแล้วก็อยากจะกลับมากินอีกแต่ปรากฏไม่ทันแล้วนะฮะเพราะว่ากองคาราวานไปซะแล้วนะครับกองคาราวานนะจึงพร้อมใจกันมอบเงินให้กับชาวนาหนุ่มเป็นการตอบแทนนะครับทำให้หนุ่มชาวนากลายเป็นเศรษฐีย่อยๆเลยนะฮะจึงมุ่งเดินทางกลับบ้านมาจนมืดค่ำครับเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งอายุราวสิบหกถึงสิบเจ็ดปีออกมาจากห้องภรรยาของตนนะฮะจึงเกิดความเดือดดาลคิดว่าพอตนไม่อยู่ภรรยาถึงกับคบชู้สู่ชายนะฮะมือหยิบจอบจะจามศีรษะเมียให้ตายเลยนะฮะแต่ปรากฏว่านึกถึงข้อที่สามได้ครับระงับโทสะจึงพ้นภัยเพราะฉะนั้นเขาจึงอดใจรอครับพอรุ่งเช้าจึงเข้าไปต่อว่าภรรยานะครับว่าการที่ตนเองไม่อยู่บังอาจคบชู้สู่ชายเลยเหรอภรรยาจึงชี้แจงว่าหนุ่มที่เห็นนั้นคือลูกชายของเขาเองนะฮะโชคดีนะครับที่ไม่ผีผามทำร้ายลูกตนเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะอดทนอดกลั้นโทสะจึงพ้นภัยนะครับต่อมาเพื่อนบ้านของหนุ่มชาวนาทราบเรื่องคาถาเศรษฐีนะครับจึงชักชวนคู่หูเดินทางไปขอคาถาเศรษฐีบ้างนะฮะคราวนี้ทั้งคู่ได้คาถาโดยการเขียนไว้บนท่อนแขนเอาผ้าปิดไว้ให้เปิดเฉพาะยามคับขันระหว่างทางกลับครับสองหนุ่มเพื่อนบ้านเจอปัญหาไม่มีคนให้ที่พักที่กินจึงเปิดดูคาถาข้อแรกหลังจากเอ่ยปากชมผู้คนที่ไปขออาศัยก็ได้ที่กินที่อยู่นะฮะพอเปิดดูคาถาข้อที่สองฮะจึงไม่รีรอในการขอรับความเมตตาจากชาวบ้านนะฮะต่อมานะคู่มีสาเหตุเคืองใจจะฆ่าตายกันเพื่อแย่งทองแต่พอเปิดคาถาจึงละโท สะแล้วก็ช่วยกันจับเงินจับทองเก็บเงินเก็บทองนะครับเพราะงั้นต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเลยนะครับแล้วก็ข้อที่แปดนะครับให้คิดก่อนพูดคิดก่อนขอคิดก่อนให้คิดก่อนถามคิดก่อนตอบคิดก่อนทำแต่ข้อนี้เป็นคาถามหาเศรษฐีที่แทรกไว้ในเคล็ดตำราโบราณและพร้อมกับตำนานเรื่องเล่าของจีนหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านปฏิบัติแล้วก็ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ ฝากท่านติดตามในช่อง YouTube kritconfirm Horo ฝากแชร์กันนิดหนึ่งด้วยกันละกันนะครับท่านใดอยากดูดวง kritconfirm ก็กดโทรได้เลยที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับโทรเลยตอนนี้นะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ